สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับโลกอันสมบูรณ์ ศพของมือดี 6 ชีวิต วัวทองคำที่มีเลือดสีทองแมงป่อง แดงเพลิง ที่หางเก้าหางขาด นกยุงที่ส่องแสงห้าสีรีบระยับ สัตว์สามตาที่เนตรที่สามถูกทะลวง สิงโตขาวอันดูเดือด ผู้กล้าเหล่านี้นะคือสู่ร่างเดิม บ้างก็ตัวใหญ่มโหฬารปานขุนเขาบ้างก็มีจะงอยผ้าพายบ้างก็มีเลือดไหลเป็นสายทานประกายรัศมีช่างเป็นภาพที่น่ากลัว มือดีเช่นนี้ และยิ่งใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ผลปรากฏว่าถูกสังหารไปมากกว่าครึ่ง ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องอกสั่นขวัญแขวน เพราะนี่เป็นผู้กล้าขั้นผู้สูงส่งแต่โบราณของแต่ละแดนดิน สร้างศพขนาดมหึมาชายหนุ่มคนหนึ่ง ยืนบนเลือดสีทองเพียงลำพัง มือถือทวนวงเดือน ชี้ไปข้างหน้าสีหน้าเคร่งขรึมรัศมีอำมหิต ทะลุเมฆายังมีมือดีสองคนคิดหนีแต่จนปัญญาเพราะถูกหมายหัว หนึ่งในนั้นถูกรั่วเต้ากับหลานยี่เฉิน ยืนขวางทางหนีอีกคนถูกซื้อหาวเพ่งเล็ง จะสังหารให้สิ้นซากไม่ให้รอดแม้แต่คนเดียวเลยหรือ รูยีหวาดผวาถอยออกไปไกลไม่เคยเห็นภาพน่ากลัวเช่นนี้มาก่อน ศพกองพเนินเลือดสีทองทำให้หัวใจเขาสั่นระริก มันน่ากลัวเกินไป ต้องรู้ว่านั่นไปถึงมือดีขั้นผู้สูงส่งแต่กำเนิด ปกติอย่าว่าแต่พบเห็นกองศพเลย เห็น8คนรวมตัวกันยังเห็นได้ยากยิ่ง พบเจอไม่บ่อยครั้ง เพราะว่าสงคราม ข่าว บทเงินหนึ่งคนปะทะ6ชีวิต หากแพร่งพรายออกไปมันจะสะเทือนเมืองแห่งแสง ก่อให้เกิดความอึกทึกคึกโครม เจ้าจะสังหารให้เหี้ยนจริงๆหรือชายผมเงินกล่าวยางกระพริบตาก็มีอักขระมากมายผนึกกำลัง นอกผิวกายเขาพยายามพูดจาอ่อนโยนสนทนากับซือหาว ชิงรำแสงหนึ่งเส้นกับพริบหินตีเทพเจ้าถูกซือหาวคว้างออกไปพุ่งเป้าไปที่หน้าผากของเขา กลางหน้าผาราวกับเชือดหมู เสียงร้องดังไม่ขาดสายรวดเร็วเหลือเกินมาถึงภายในพริบตาชายผมเงินใช้เคล็ดวิชาต่อต้านผลปรากฏว่าไม่อาจหลบเลี่ยงอีกฝ่ายเร็วเกินไปมันจะ ไม่หยุดหากไม่โดนเป้าหมายตึงหินตีเทพเจ้ากระแทกอัคระทันทีทำให้ชายผมเงินสะดุ้งนี่เป็นยันทะลุมิติที่เขาแอบเสกมันเตรียมจะอาศัยมันหนีทว่ามาเอาประโยชน์หาเรื่องใส่ตัว ที่นี่มีค่ายกลพันธนาการยันสูญสิ้นประสิทธิภาพ กระตุ้นอยู่นานก็ไม่อาจแยกมิติได้ตอนนี้ถูกทำลายทำให้เขาหมดความหวังจะหนีเอาตัวรอดยังคิดจะหนีหรือ เสือหาวถือทวนวงเดือนแล้วพุ่งออกไปครั้งนี้ไม่มีหวังแล้วทวนวงเดือนทะลุมิติสว่างว้ามิติบิดเบี้ยวเกิดรอยแยกมากมายหลายทางต่อให้ชายหนุ่มผมสีเงินยิ่งใหญ่ปานใดก็ต้านทานไม่ได้หุบร่างเขาฉีกขาดแยกเป็น 4-5 ชิ้นล้มลงกับเคเลือดไหลทะลักร่างเดิมของเขาเป็นสุนัขสีเงินตัวหนึ่ง ขณะเดียวกันก็มีลำแสงกระบี่พุ่งมาจากอีกตำแหน่งหนึ่งชายหนุ่มที่มีไอสีม่วงรายล้อมถือกระบี่อยากฝ่าวงล้อมทว่าไม่เป็นดังใจ ผูกผมยาวของรั่วเต้าตัดขาดทางหนีเหลือเพียงตัวเขาย่อมเปลี่ยนแปลงจุดจบไม่ได้ขณะที่เขาเสกลำแสงกระบี่สุดความสามารถซื้อหาวก็มาถึงตวัดขาฟาดออกมาปานมังกรมันเป็นขางูทองคำ วิชาที่ได้มาจากอาณาจักรลึกลับหยวนเทียน เห็นงูและมังกรปรากฏขึ้นลำรายต่างก็แย่งชิงความเป็นใหญ่เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลำแสงกระบี่ทั้งหมดแตกกระจายฟ้าลงบนร่างของคนคนนั้น นะครับ ลำแสงกระบี่ทลายคนคนนั้นร้องเสียงหลงร่างกายขาดเป็นสองท่อนขางูประดุจแส้ตีเทพเจ้าและเหมือนดาบปราบเซียนสังหารศัตรูตัวฉกาจมีปากษาสีม่วงปรากฏขึ้นพร้อมกับหมอกสีม่วงผล ดังสร้างจากทองคำม่วง ส่องแสงริบระยับน่าเสียดายที่มันไม่สมบูรณ์ ผงทองคำม่วงปากษาเทพเจ้าบรรพกาลเผ่าพันธุ์หายาก รัวเตาประหลาดใจเผ่าพันธุ์นี้ค่อนข้างมีน้อยแต่ล้วนยิ่งใหญ่ จะงอยของมันดังกระบี่เขารวงศัตรูทั้งปวงน่าเสียดาย เมื่อพบกับข่วงเจอกับซือหาวจะงอยปากแตกละเอียดร่างกายขาดเป็นสองท่อนสิ้นชีพทันที ผงทองคำม่วงถูกบันทึกในตำรากระดูกเนื้อสดอร่อยไม่ด้อยไปกว่าเผ่าพันธุ์พญาหงส์ซือหาววิเคราะห์หลายคนได้ยินก็พูดไม่ออกขึ้นมาชั่วขณะ หากไม่ใช่เพราะผมดำของเขาแผ่สยายในตาเย็นและเยือกดังราชันปีศาจพวกเขาสงสัยจริงๆว่าเจ้านี่มีพลังต่อสู้น่ากลัวปานนี้จริงหรือ เอาแหละจัดการได้แล้วรูยี่ไปหาแหล่งน้ำล้างให้สะอาดประเดี๋ยวจะบำรุงร่างกายสักหน่อยเมื่อคู่ใช้พลังไปมากเหลือเกินหิวนัก ซือหาวเกตทวนวงเดือนเดินวนเวียนผืนดินชมของกำนันศึกเหล่านั้นหลานยี่เฉินเดินมาเมื่อเห็นซือหาวอีกครั้งสีหน้าสับสนเขากับรัวเต้าไม่เคยติดตามเขาเลย หากไม่ใช่เพราะมีวิชาปลูกค่ายกลในตัวไม่มีทางร่วมมือเด็ดขาดทว่าตอนนี้สายตาเขาเปลี่ยนไปซือหาวมาช่วยเหลือมีหนำซ้ำยังไร้เทียมทานเปิดฉากสังหารเช่นนี้ทำให้เขากับรัวเต้าหวาดกลัวโหดเหี้ยมเหลือเกินนอกเขตปลอดมนุษย์นักพจน์ทั้งหลายเห็นตั้งแต่ต้นจนจบต่างก็ตะลึงพึงเพลิด นี่เป็นถึงคู่กล้าทั้ง8ผู้สูงส่งแต่กำเนิด ยิ่งใหญ่เช่นนั้น นางเฝ้าปรากฏการณ์นับนางเฝ้าปรากฏว่ากลายเป็นศพกองพเนิน ทุกคนจ้องมองเงียบๆไม่มีใครพูดเป็นเวลานาน หากข่วงเติบโตเป็นใหญ่ จะแข็งแกร่งปานใดกัน คงจัดอยู่ในคนวิปริตโบราณกำมังมีคนคิดเช่นนี้ จิตใจของคนมากมายระสับระส่ายยากจะสงบลงได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงอารีของซื่อหาแววตาเรียบนิ่ง อยากจะบุกเข้าไปในเซียนโบราณสังหารใครรู้แล้วรู้รอด ไม่ปล่อยให้เขาได้เติบใหญ่ยังมีบางส่วนเมื่อครูเห็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดตระกูลตนตายไปต่อหน้าต่อตา ปวดใจจนหน้ามืดแทบจะหมดสติ มันเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ เดินทางถึงปลายทางของขั้นไฟเทพเจ้ายากจะก้าวออกไปได้อีกแล้วเส้นทางนี้ถือว่าสมบูรณ์สำหรับขั้นนี้ไม่มีหนทางให้เดินอีกแล้ว เจ้าสำนักคนหนึ่งถอนหายใจพูดด้วยความจริงข้อนี้ออกมา บางทีอาจจะมีคนก้าวบนเส้นทางนั้นได้ความรุ่งโรจน์สาดส่องตั้งแต่อดีตยันวันนี้ ก้าวเข้าสู่เส้นทางสูงส่ง ยามนี้ เต่าเผือกชาราตัวหนึ่งเอ่ยปาก เมื่อมันพูดแบบนี้ทุกคน ก็ชายตามองเพราะคนมากมายรู้จักมันเป็นหนึ่งในผู้ดำรงอยู่มา อย่างยาวนานกระดองเต่าขาวเผือกกระจายแสงแห่งชีวิต ไม่มีทางเส้นทางนั้นตันไปแล้วไม่มีคนเช่นนั้นปรากฏตัวอีกต่อไปอย่างน้อยๆราชสกนี้ก็ยากจะเกิดขึ้น โหวนชาราตัวหนึ่งพูดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่มาตั้งแต่บรรพกาลอายุยืนยาว นั่นสิแม้แต่ในเซียนโบราณ ที่สภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย ไม่มีใครก้าวบนเส้นทางนั้นได้ และตอนนี้ฟ้าดินแปรเปลี่ยนไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกคนหนึ่งกล่าว ทุกคนตะลึงพึงเพลิดนี่เป็น นะบรรพชนของเผ่าพันธุ์เผ่าเทียกินแม้กระทั่งดวงดาราในสงครามบรรพกาลสังหารผู้กล้าไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ เจ้าสำนักที่ มันกินนับไม่น้อยเลยน่ากลัวเป็นที่สุดทุกท่านหากจำเป็นต้องปิดบังอำพรางตอนนี้คนพวกนั้นเข้าเซียนโบราณแล้วไม่มีใครแทรกแซงได้ มีอะไรต้องกังวลอีกชาตินี้ต้องมีคนก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นแน่นอนพวกเจ้าล้วนรู้ดี หมอกเรือนรางอบอวนทั่วรถลากทองคำม่วงเสียงมาจากที่นั่นเขาเป็นคนของตระกูลจักรพรรดิ ชาตินี้พูดออกมาเช่นนี้ทำให้คนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังต่างก็ตกใจมองสำนักยิ่งใหญ่เช่นวิหารเทพมังกรนวังมังกรและหุบเขากระบี่สำนักเหล่านี้ต่างมีคนวิปริตโบราณไม่ผิดตั้งแต่อดีตยันวันนี้ ทุกสิ่ง ในสำนักให้พวกเขาจนหมดสิ้นหวังว่าจะทำให้ผู้กล้ายุคเซียนโบราณกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งมีคนพยักหน้ายอมรับอย่างใจจริงเราวีรชนในที่นี้ตกตะลึงการก้าวบนเส้นทางนั้นทำให้คนมากมายอกสั่นขวัญแขวนบางทีอาจจะมีคนสองคนที่ทำสำเร็จแม้เป็นของที่มีเพียงยุคเซียนโบราณก็ถูกพวกเขาหาพบแต่ก็คงอันตรายสุดแสนต้นไม้ของราชัน10 สมัยคงเป็นต้น เมื่อยุคเซียนโบราณกำลังไม่คิดว่าจะปรากฏได้เห็นในชาตินี้ มีคนอุทานหาทุกคนรองรู้คำพูดนี้คงสะเทือน 3,000 แคว้นแน่แท้ กลัวว่า จะถูกพลังลึกลับสังหารระหว่างทางน่ะสิมีคนกังวลใบหน้าทุกระทมจู่ๆมีคนดูหนัก เสียราได้สีหน้าประหลาดและชาวกลุ่มนรกที่โมโหจนหน้าดำคล้ำแดง เขาบดเงินแดนดินแดนแห่งแสงตือหาวเตะศพขุมนรกออกไปแล้วพูดว่าเผ่าพันธุ์นี้ไร้ประโยชน์ที่สุดกระทบต่อความอยากอาหารของข้าชัดเจนเพราะเขาเตะทำให้ชาวขุมนรกเกลียดเขาเข้ากระดูกดำ แน่นอนนอกจากพวกเขาแล้วยังมีเผ่าพันธุ์กระทิงบรรพการแมงป่องเพลิงสิงโตขาวและเผ่าพันธุ์นกยุงที่เคียดแค้นในตาแดงก่ำเพราะมีเรื่องอภัยให้ไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาบทเงิน รูยี่เจอแหล่งน้ำไหลมาจากตีนเขาบทเงินไหลโกดกาดหวานและสดชื่นแฝงกลิ่นหอมกรุ่นนี่เป็นน้ำแร่บ่อหนึ่งภายกลถูกทำลายบางส่วนจึงเผยเห็นน้ำบ่อนี้ซื้อหาว ลงมือด้วยตนเอง ขนเหยื่อเป็นกองมาส่งให้พวกรั่วเต้าทารกหนังทำความสะอาดของดีทั้งนั้นล้วนเป็นยาบำรุงชั้นดีกินชิ้นเดียวเท่ากับบำเพ็ญเพียรหลายวันวันนี้ข้าจะเส้นองค์พยับให้ดีกินให้หนำใจรอยยิ้มซื้อหาว มาจากใจสอนพวกเขาจัดการวัตถุดิบพวกนี้รูยีแทบหมดสติหาเคยเห็นเหยื่อเช่นนี้มาก่อนและนี่เป็นถึงผู้สูงส่งกองใหญ่ปกติแค่เห็นก็คงหลบไปไกลวันนี้กลับต้องมาถลกหนังเช่นนี้แม่งเอ้ยเขาสะบดอึดใจถัดมาเพราะแม้ผู้กล้าเหล่านี้ตายแล้วยังให้ความรู้สึกกดดันทำให้เขาหวาดผวาสัตว์ทุกตัวล้วนเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งยิ่งของแคว้น และบัดนี้ล้วนกลายเป็นศพรอให้พวกเขาลงมือสวาปาม ซือหาวมองพวกเขาถลกหนังถอนขนตัดตัวแล้วตัวเรา นับวางอยู่ริมบ่อน้ำ เขาก็พึงพอใจนะครั้งนี้เก็บเกี่ยวมหาศาลจะตุนน้ำแดงหนึ่ง หรือย่างดี เขารูปคางอย่างคิดไม่ตกผู้คนข้างนอกกากเลือดหลายคนแงหน้าคำรามอกจะแตกตายมากมายป่านนี้ทำหม้อไฟดีกว่าสุดท้ายซือหาวตัดสินใจเช่นนี้เขาตั้งหม้อรัวเตาเสกไฟออกมาต้มหม้อน้ำจนเดือดพล่านพวกซือหาวเริ่มโยนเนื้อเข้าไปข้างในเนื้อวัวเหมาะกับหม้อไฟที่สุดซือหาวมองวัวข้างดังขุนเขาสี ทองด้วยความพอใจเนื้อแฝงด้วยพลังปราณมหาศาล เนื้อเหลืองทองประกายรัศมีไม่นานเขาก็นำเครื่องปรุงนานาชนิดออกมานอกจากนี้ยังมีสุราเลือดรสที่ถูกผนึกไว้ในไห แร่นับเนื้อวัวทองคำเป็นชิ้นบางแล้วใส่ลงหม้อ ซื้อหาวเรียกให้ทุกคนลงมือรับประทานได้รสโอชาจริงๆสมกับเป็นวัวประหลาดที่มีเลือดทองคำไหลเวียนรู้สึกราวกับกำลังกัดขนทารกเลย กินคำหนึ่งร่างกายผ่อนคลายแทบจะร่องรอยแล้วซือหาวชื่นชม กลิ่นเนื้อหอมโชยเตะจมูกส่องแสงสีทองสว่างวิธีการแบบนี้สิ้นเปลืองเหลือเกินแม้แต่เจ้าสำนักก็ไม่มีทางได้กินเพราะนี่ไปถึงผู้สูงส่งแต่กำเนิดถูกยกย่องเชิดชูในตระกูลใครจะกล้ากินแต่ตอนนี้กลับถูกซือหาวกิน อย่างสุขสำราญเป็นปีกินหอมฟุ้งทั่วปากน้ำแผ่ซ่านทั่วลิ้น กับฟันดวงตารีไปรูปจันเสี้ยวเคลิบเคลิ้มอย่างยิ่งตอนแรก นูยี่ยังตกใจเพราะสิ่งที่กินเป็นสิ่งที่เขาแทบจะแหงนหน้ามองในเวลาปกติตอนนี้เมื่อส่งเข้าปากท้ายเขารู้สึก นะครับกลัวไม่น้อยทว่าเมื่อเนื้อเข้าปากมันละลายทันทีกลายเป็นฤทธิ์ยารุนแรงยิ่งเขาจึงปล่อยวางอย่างสิ้นเชิงเนื้อวัวทองคำ3ชิ้นลงท้องทวารทั้ง7เริ่มส่องแสง สีทองตัวเขาแทบจะลอยเหนือฟ้า ยังไม่ทันได้ดื่มสุราก็จวนจะมึนเมาเสียแล้วเนื้อแมงป่องไฟควรระวังหน่อยอย่าทำให้พิษที่หาง หยดลงไปในหม้อหากเป็นเช่นนั้นพวกเจ้าตายกันหมด เสือหาวเตือน แมงป่องถูกชำแหละเคยเห็นเนื้อขาวแวววับให้ความรู้สึกผิดคาด คิดว่าเป็นกุ้งปูเสียอีก กินของแบบนี้ต้องสั่นคลอระหว่างความเป็นและความตายแน่แท้หากไม่ระวังอาจจะทำให้พิษแมงป่องหยดลงไปในหม้อผลลัพธ์ที่ตามมาจะเกินคาดคิดเพราะพิษแมงป่องไฟร้ายแรงนักฆ่าเทพแท้จริงให้ตายได้มันจะกัดกร่อนดวงจิตทำลายรากฐานบำเพ็ญเพียรเลิศรสนักเนื้อของแมงป่องไฟเหนือกว่าบัวทองคำซื้อหาวชื่นชมหลายคนเห็นเขากินแล้วไม่เป็นไรจึงวางใจจะริมรองเป็นไปตามคาดเนื้อแมงป่องปานหยกทำให้รัวเต้าอุทานเสียงดังของสิ่งนี้ดูน่ากลัวทว่าเมื่อเข้าปากก็กลายเป็นอาหารเรอค่าทันทีเขาด้วยน้ำชุ่มฉ่ำกลิ่นหอมแผ่ซ่านไปถึงกระดูกรานยี่เฉินเจ้าเป็นมนุษย์โลหะไม่ใช่หรือทำไมถึงมาแย่งกินด้วยล่ะซื้อหาวกล่าวข้ามีพลังแกร่งกล้าแต่ขณะที่โลหะกลายเป็นกายเนื้อสามารถดูดซึมฤทธิ์ยาเหล่านี้ได้เขาย่อมไม่พลาดโอกาสต้องรู้ว่าสิ่งที่ต้มในหม้อล้วนเป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดเป็นยาบำรุงชั้นยอดมา ชิมสักหน่อยว่าเนื้อนี้เป็นอย่างไรรูยี่ก็เปิดใจยกสุนัขเงินมาหั่น เนื้อหลายชิ้นแล้วโยนลงไปในหม้อเนื้อสุนัขของอร่อยที่สุดกินแล้วผ่อนคลายซื้อหาเปิดสุรารายไห่พูดพลางยกดื่มถึงอกถึงใจอย่างมาก มนุษย์โลหะคนนั้นเจ้าช่วยสอนข้าแปลงร่างหินเป็นกายเนื้อได้หรือไม่หินตีเทพเจ้า คนดูต่อไปไม่ไหวแล้วอยากมาร่วมดื่มกินด้วยขออภัยนี่เป็นพรสวรรค์สอนไม่ได้รานยี่เฉินกล่าวหินเตเทพเจ้าชุนเฉียวเติมยาข้อจักรวาลลงไปปรุงรสหน่อยซื้อหาวกล่าวสมุนไพรต้นหนึ่งถูกโยนลงหม้อพันก็มีแสงสว่างสาดส่องกลิ่นหอมกระจรกระจายจากนั้นความอยากอาหารของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นผงทองคำม่วงนี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่หายากข้าเพิ่งเคยกินครั้งแรกซื้อหาว หั่นชิ้นใหญ่แล้วใส่หม้อไปสุดท้ายก็ริมรอง พูดอย่างพอใจว่าเป็นอย่างที่คิด เป็นรองเพียงปากสาประเภทพญาหงส์เป็นอาหารโอชะนับโอชะรสหายาก เนื้อสีทองคำม่วงสดอร่อยยิ่งนักกลิ่นหอมตลบอบอวนกระจายทะลุออกนอกค่ายกลไปไกล กินอะไรหอมเหลือเกินมีคนมากมายเฝ้าอยู่ข้างนอก เข้าไปในเขตศูนย์กลางไม่ได้ต่างฉงนสนใจไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็คาดไม่ถึงแน่ ผู้นำเรานั้นผู้สูงส่งแต่กำเนิดที่ยิ่งใหญ่พวกนั้นผู้คนต้มกินจนหมดกำลังสวาปามยาวเด็ดอร่อยหากรู้แล้วก็คิดว่าคงกากเลือดต้องตกใจสุดขีดพากันหนีเตลิดเปิดเปิงทันทีเป็นแน่ ข้าคิดว่านกยูงตัวนี้ยาก แล้วค่อยนำลงหม้อดีกว่าซื้อหาพูดสุดท้ายก็กินปีกของนก ย่างนะกับขาไปอย่างละหนึ่งข้างส่วนคนอื่นนั้นกินไม่ไหวแล้วมีเพียงซื้อหาที่โยนวัตถุดิบบางส่วนลงหม้อกินจนสาแก่ใจสุดท้ายนอนแผ่กับพื้น สุกอุราเขาเผาหนังสัตว์ และขนนกทั้งหมดจนเกลี้ยงเก่า เก็บเนื้อทั้งหมดไว้กินบนเส้นทางหินแน่นอนว่าเก็บขนดั้งเดิมของหงทองคำม่วงที่ได้มาโดยบังเอิญไว้ในถุงยินอย่างใช้มาสร้างพักห้าปักษา ครั้งที่เขาอยู่บนโลกมนุษย์เคยรวบรวมขนนกเทพเจ้า5ชนิดและทำมันได้แล้วเพราะว่าวัตถุดิบมีจำกัด มีขนนกผู้สูงศักดิ์เป็นส่วนใหญ่มีขนนกเทพเจ้าเพียง2ส่วน แต่ยังคงสร้างเป็นศาสตราวุธขั้นไฟเทพเจ้าได้มีพานุภาพมหาศาลยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือไม่ต้องใช้พลังวิเศษเพียงแค่โบกเบาๆพัดห้าปากษาก็ปล่อยพานุภาพยิ่งใหญ่เพราะมีโรคก่อตัวภายในเชื่อมต่อฟ้าดินดูดซึมสารวิเศษพัดห้าปากษาสมก็เป็นหนึ่งในศาสตราวุธที่แข็งแกร่งที่สุดควรค่าสร้างด้วยเหตุนี้เมื่อซือหาวเห็นขนนกเทพเจ้าที่เหมาะสมก็รวบรวมทันทีของแบบนี้อาจจะเกิดประโยชน์ยามจำเป็นหากวันหนึ่งสู้จนพลังเหือดแห้งอาจเป็นไพ่ตายช่วยชีวิตก็ได้ นี่หรือกิเลนแปดเล่อรสหลานยี่เฉินนำตลับล้ำค่าออกมาเมื่อเปิดมันออกก็สาดแสงสีม่วงมันเป็น พืชต้นหนึ่งยาวประมาณ1 เสี้ยกว่า ยาว เหมือนกิเรนม่วงนี่เป็นที่มาของชื่อมันพืชซื้อหาประหลาดใจเขาคิดว่าแปดเล่อรสบรรพการเป็นสัตว์ประหลาดทั้งหมดไม่คิดว่าอันดับหนึ่งจะเป็นพืชแม้จะเป็นพืชแต่ไม่ต่างจากเนื้อเลยหลานชี่เฉินกล่าวพืชต้นนี้ใบของมันพิเศษมาก เป็นเขากิเรนส่องแสงผ้าพายมีสอง แม้นะมีเพียงสองใบรากเป็นรูปร่างกิเรนและเมื่อโดนดิน มันจะหนีมุดลงใต้ดินและจะจับตัวได้ยากอย่างยิ่งนัก รายี่เฉิน หลอมรวมกับโลหะได้ขณะกำลังบำเพ็ญเพียรลงชั้นใต้ดิน โดยไม่ได้ตั้งใจเห็นมันและจับมันได้พอดิบพอดี มิฉะนั้นโดยปกติแล้วอย่าว่าแต่เด็ดเลยไม่มีทางเจอแม้แต่นิด กลิ่นหอมนักซื้อหาวชื่นชม กลิ่นหอมของมันไม่เข้มข้นมากนะแต่กลิ่นหอมเบาบางทำให้จิตใจสงบสำหรับนักพจน์แล้วมันเป็นวัตถุวิเศษถึงว่าทำให้ฤทธิ์ยาครอบจักรวาลยาขั้นเทพเพิ่มอย่างทับทวีนี่ไม่ธรรมดา ซือหาวเก็บกิเลสแปะเลอรถอย่างไม่เกรงใจทุกอย่างเพื่อใช้ฝ่าด่านเขาจะสร้างสะพานบนเส้นทางผ่าสะบั้นข้ามกีดสิ่งกีดขวางเพื่อเปิดเส้นทางสูงส่งให้เหนือกว่าคนรุ่นก่อน ส่วนยาข้อจักรวาลที่หลานยี่เฉินกับรัวเตาได้มาซื้อหาวไม่รับไว้ให้พวกเขาเก็บไว้ใช้เองนอกจากนี้ เขานำทองแดงรายเมฆาออกมามอบให้หลานยี่เฉินกับรัวเต่านี่เป็นแร่ที่เขาได้มาจากตำหนักเซียนร้องเป็นศาสตราวุธได้ณเมืองแห่งแสงตำหนักเซียนถูกยกเขามันเป็นเรื่องใหญ่อย่างสิ้นเชิงแม้พวกเขาตั้งใจจะปิดบังและควบคุมแต่ก็มีคนรู้มีผู้กล้าบุกเข้าไปแม้ไม่รู้ข้อมูล นะมูลค่าความเสียหายแต่ผู้คนรู้ดีว่าเกิดปัญหาใหญ่ไม่นานอิทธิพล ใหญ่เหล่านั้นก็ได้รับรายงานมีคนบุกเข้า เขาบดเงินเพื่อช่วยหลานยี่เฉินและตอนนี้ถูกจองจำในค่ายคนไปช่วยเร็วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนแข็งแกร่ง ถึงปานนี้เชียวหรือคนมากมายไม่เชื่อนอกจากผู้กล้าขั้นไฟเทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคลงมือเท่านั้นมิเช่นนั้นจะต่อต้านผู้สูงส่งแต่กำเนิดมากมายปานนั้นได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อคนเหล่านั้นมาถึงกลับคว้าน้ำเหลวในเขาบดเงินนอกจากกลิ่นหอมจางๆแล้วไม่เหลืออะไรเลยถูกซื้อหาวเผาจนวอดวายไปไหนแล้วหลานยี่เฉินหลุดพ้นแปดผู้กล้าไล่ตาไปรีบจับตัวมาให้ไวไร้ประโยชน์เสียจริงพวกเจ้าเฝ้าอยู่ข้างนอกแต่ไม่สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในเลยผู้มาเยือนเหล่านั้นระเบิดโทสะให้ผู้กล้าที่เฝ้าเขาบดเงินจนปัญญา มากเพราะค่ายกลแข็งแกร่งเหลือเกินพวกเขาเข้าไปไม่ได้นอกเขตปลอดมนุษย์ คนมากมายต่างก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะพบว่าซื้อหาวจากไปแล้ว ผู้มาเยือนไม่เจอเขาทำให้คนข้างนอกรู้สึกราวกับ ยกเขาออกจากอกเมื่อจิตใจสงบลงแล้ว ผู้คนพบว่าไม่รู้ว่าหวาดกลัวข่วงตั้งแต่เมื่อใดเกรงว่า ศิษย์ในสำนักจะเจอเขากลัวว่าจะก้าวสู่เส้นทางแห่งความตาย ทางเหลือเชื่อนัก ชายหนุ่มจากโลกมนุษย์กลับทำให้ข้ากังวลใจกลัวว่าลูกหลานจะพบเจอเขามันช่างน่าเศร้ามีเทพเจ้าสวรรค์ชราเนี่ยถอนหายใจอย่างจนใจ แท้ที่จริงแล้วจวนจดบันนี้นอกจากหุบเขากระบี่วังมังกรวิหารเทพและสำนัก ที่มีคนวิปริตโบราณอื่นมีใครบ้างเราไม่กลัวห่วง นอกจากพวกเขาแล้วบางที คงมีเพียงผู้สืบทอดตำหนักเซียนเทพมืดมนผู้สืบทอด วิชาสวรรค์แผดเผาเท่านั้นกำลังที่ไม่กลัวแย่แล้วเขามุ่งหน้าไปที่เมืองแห่งแสงแล้วคนข้างนอกต่างตกใจเมื่อเห็นซื้อหาพาพวกมุ่งหน้าไปยังเมืองแสง ตอนนี้คนมากมายล้วนกิ้งเกมเขาเพราะชายคนนี้ไม่เคยปฏิบัติตามกฎลงมือแหกกฎข้อบังคับที่อิทธิพลใหญ่กำหนดไม่เป็นผลตอนนี้เทพมืดมนราชัน6สมัยปู่เจียนหวินปู่เซิ่งจื้อยังไม่บำเพ็ญตนไม่สำเร็จใครจะสู้เขาได้ย่อมไร้เทียมทานแน่นอน หากกวาดล้างไปตลอดทางล้างบางเมืองแห่งแสงมันจะเหนือคำบรรยาย ผู้คนข้างนอกร้อนใจแล้วเป็นห่วงเราลูกศิษย์จิตใจว้าวุ่นโดยเฉพาะผู้อาวุโสที่เกี่ยวข้อง ต่างก็หวาดกลัวมันเหนือความคาดหมายตั้งแต่เซียนโบราณเปิด ไม่เคยมีใครท้ายพวกเขาเข่งขรึมใจเต้นระสับกระวนกระวายเช่นนี้มาก่อน เมืองแห่งแสงแสงทองอ่อนสาดส่องบวกกับ แสงกับคลิปจากอัคระประหนึ่งมหานครทองคำเอ๊ะนี่ รั่วเต้าไม่ใช่หรือเขากลับมาได้อย่างไรซ้ำยัง กลับเข้าเมืองแห่งแสงอีกมีคนจำรั่วเต้าได้พันตกตะลึง รานยี่เฉินก็กลับมาแล้ว ฝ่าออกมาได้แล้วอิทธิพลเหล่านั้นจับเขาไม่ได้หรือว่าเขาส่งกิเลสแปดเล่อรถให้คนเหล่านั้นแล้วผู้คนบนถนน หนทางต่างก็ทำหน้าตกใจมันเกินความคาดหมายแต่ว่าไม่มีใครกล้าลงมือเพราะพวกเขาเป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดบางคน คนบางส่วนไปจากที่นี่อย่างรวดเร็วเพื่อส่งข่าวให้กับวิหารเทพตำหนักเซียนและวังมืดมนไม่นานผู้คนก็ต้องตกตะลึงคนพวกนี้บุกวังเทพมืดมน นะตรงดิ่งเข้าไปข้างในใครหยุดเดี๋ยวนี้เจ้ามาได้อย่างไร มีคนจำซื้อหาวได้หน้าพันทอสีท่านค้าไปสุดเจ้าจะทำอะไรชาวขุมนรกหวาดผวาก่อนหน้านี้คนคนนี้เข้าย่างกายเข้ามาในค่ายกลของพวกเขาปรากฏว่ากวาดล้างผู้กล้าทั้งหมดจนสิ้นซากเมื่อคนข้างหลังตามมาเห็นเพียงศพเกลื่อนพื้นมาปล้น เตือหาพูดอย่างเกียจค้านเจ้าชาวขุมนรก ทั้งตกใจและโกรธแค้นไม่คิดว่าจะบุก รังแกถึงถิ่นผู้คนที่ล้อมมุงดูต่างตะลึงงานคำพูดแบบนี้พูดออกมาได้อย่างไรจะยกเขาวังเทพมืดมนเลยแย่แล้วมือดีของ เมืองแห่งแสงพึ่งออกจากไปมุ่งหน้าสู่เขาบทเงิน นี่มันรอเสือออกจากถ้ำชัดๆอาศัยโอกาสนี้มายกเขามีคนคาดเดาเช่นนี้ เสือหาวคันค้านใจยาแสวันนี้มาเพื่อร้างบางกวาดคังอิทธิพลใหญ่เรานี้ให้เกลี้ยงบังอาจแย่งกิเลสแปรเร่อรถของข้าตอนนี้มาเก็บดอกเบี้ยแล้วเสือหาวไม่พูดพร่ำบำเพลงยื่นมือออกไปประตูบานใหญ่ของวัน มืดมนกับร้านก็ราบเป็นหน้ากองจากนั้นพวกเขาก็ย่างสามขุมเข้าไปบังอาจ มีคนขวางร้านยี่เฉอรั่วเต้าลงมือทันทีพวกเขาเป็นมือดีขั้นผู้สูงส่งแต่กำเนิดจัดการคนเฝ้าประตูหาใช่เรื่องใหญ่ตูมประตูคลังสมบัติสีดำถูกซื้อหาวตบจนพังทลายผู้คนต่างก็ตะลึงจนอ้าปากค้างมาสร้างจากแร่วิเศษแม้แต่ผู้สูงส่งแต่กำเนิดก็ทำลายได้ยาก พ้นแขนมียาข้อจาวานเพียงไม่กี่ต้นเจ้าโง่เทพมืดมนทางใจแคบปกติบำเพ็ญเพียรอย่างไรซื้อหาไม่พอใจชาวคุมนรกอัดอั้นตันใจถูกรังแกจนไม่กล้าหือพวกเจ้าซ่อนใช่ไหมอย่าว่าแต่ยาขั้นเทพเลยยากึ่งเทพยังไม่มีสักต้นซื้อหาตวาดชาวกลุ่มนรกพูดไม่ออกแล้วจริงใครเราจะพบเจอยาขั้นเทพ จะมีสักกี่ต้นที่โผล่มาให้เห็นผลกึ่งเทพก็ถูกสูงเกินอาบเอื้อมมีผลกึ่งเทพแต่ถูกนำไปเมื่อ1 เดือนก่อนแล้วนี่เป็นยาขั้นเทพที่เพิ่งเด็ดมาได้มีคนชี้แจงด้วยสีหน้าอมทุกข์บอกมาเทพมืดมนบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ไหนซื้อหาตะโกนถามเตรียมมุ่งหน้าไปบุกถึงรังเขาไม่รู้เทพ จะเป็นผู้มานำยาล้ำค่าไปไม่มีใครรู้ว่าเขาบำเพ็ญ ตนที่ใดชาวขุมนรกก้มหน้าตอบไปบ้านต่อไป รังซื้อหาวใช้ดวงตาสองดวงสำรวจมั่นใจว่าที่นี่ไม่มีอะไรตกลงมุ่งหน้าไปที่อื่น ไม่นานเขาก็ยกเขาไปที่แห่งหนึ่งครั้งนี้เก็บเกี่ยวไม่น้อยมั่นคงกว่าวังเทพมืดมนมากโขแย่แล้วเมื่อคู่ข้าได้ข่าวว่าราชันหกสมัยจะกลับมาแล้ว เมื่อยกเขาไปสองแห่งรู้เต้ากระซิบข้าง หูของซื่อเห่านี่เป็นข่าวน่าตะลึง หากราชันหกสมัยปรากฏกายใครเราจะทัดเทียมเขาในไร้พ่ายงั้นเลยเขามีอิทธิพลในเมืองเช่นกันเลยไปหาเขาไปซื้อหาพูด โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ